สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาไทย ภาษาพาที เราจะเรียนหน้า 60 ถึง 62 กันนะคะ เรื่อง สระอือ สระอือ อ่านว่า อือ สระอือที่ไม่มีตัวสะกดจะมีตัวอเคียง สระอือที่มีตัวสะกดจะไม่มีตัวอเคียงนะคะ อ่านสะกดคำตัวอย่างมืด พยัญชนะมอม้าสระอือ ตัวสะกดดอเด็ก สะกดว่ามออือดอมืด เรียนก็ฝึกอ่านตามคำที่ในแบบฝึกให้มานะคะ ก็คือจะมีคำว่าฟืน ยื่น กลืน ปลื้ม เด็กๆก็อ่านแบบสะกดคำด้วยนะคะ อ่านแจกลูก อ่านแจกลูก ก็คือสระอือที่ไม่มีตัวสะกดจะมีตัวอเคียง อ่านแบบแจกลูกก็คือ กออือกือ ดออือดือ ตออือตือ ทออือถือนะคะ เรียนก็อ่านไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงมออือมือ ต่อไปหน้า 62 สระอือมีตัวสะกดจะไม่มีตัวอเคียง ก็อย่างเช่นคำว่า ปออือนอปืน ขออือนอขืนนะคะ จะออกเสียงสระอือ แต่ว่าตัวอจะไม่มีนะคะ จะเป็นตัวสะกดของแต่ละคำแทน ต่อไป ก็จะมีดออือมอดื่ม อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไม้เอกนะ ถ้าใส่ไม้เอกก็จะเป็นดื่ม ลออือมอลืม ยออือมอยืม ออือมออืมนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวดอเด็กสะกด ดอเด็กสะกดก็จะออือดออืด หออือดอหืด ชออือดอชืด ยออือดอยืดนะคะ ก็อ่านสะกดคำ ก็จะออกเสียงเป็นเหมือนตัวมาตราที่มาสะกดด้านหลังก็จะเป็นมาตรากล มาตรากลม มาตรากด แล้วแต่นะคะว่าจะมาตราตัวอะไรมาสะกดก็จะออกเสียงเหมือนตัวนั้น เป็นมาตรานั้นๆ ส่วนตัวสะกดที่ ส่วนตัวที่ไม่มี ส่วนสระอือที่ไม่มีตัวสะกดก็จะออกในรูปมีอเคียงนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็มาดูแบบฝึกหัด ก็จะมีแบบฝึกหัดให้เรียนเขียนคำที่มีสระอือ และแต่งประโยค ให้เรียนเติมข้อ1หนังเติมอะไรคะ ก็เติมคำว่าสือก็กลายเป็นหนังสือแต่งประโยคได้ว่า ฉันชอบอ่านหนังสือ ข้อ2ขออะไรดี อย่างเช่นขอยืม ฉันขอยืมยางลบ ฉันขอยืมยางลบจากเพื่อน3นม เราก็อาจจะใส่ว่าดื่มนม น้องชอบดื่มนม 4กลางกลางอะไรคะอย่างเช่นกลางคืน กลางคืน อากาศเย็น กลางคืนอากาศเย็นมาก ข้อที่5ให้เรียนเปลี่ยนเป็น ซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์ อาจจะบอกว่า น้องมีความซื่อสัตย์ 6 ผักนำคำมาเติมข้างหน้าผักก็อย่างเช่นคำว่าพืชผัก ครอบครัว ของเราปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ นักเรียน อาจจะแต่งประโยคไม่เหมือนครูนะคะอันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่าง วันนี้ก็ทบทวนเรื่องสระอือแล้วก็